นี่เป็นปั๊มน้ำนะครับ ใช้ห้องน้ำเป็นปั๊มเนาะน่าจะเป็นการดัดแปลงเนาะเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำเมื่อกี้นะครับ ด้านล่างนะครับ มาใช้หรือเปล่าเนาะแต่จริงๆตัวนี้เป็น โครงการน้ำบาดาลนะครับ นี่นะฮะ โครงการขุดเจาะบ่อบาดาลขนาดนะฮะหกนิ้วนะครับ ความลึกเนาะ ห้าสิบหกเมตรนะครับ บ้านมะค่างามหมู่สิบเก้านะครับตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะอันนี้เป็นงบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คือจริงๆมาถ่ายให้ดูเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับนี่นะครับ อันนี้คือ บ่อบาดาลเนาะแต่มันไม่ลึกห้าสิบหกเมตรนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมีแท้งด้านบน ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยก็คือมันจะมี แท้งน้ำแล้วมีโครงการระดับลักษณะเนี้ยเยอะนะครับ ก็คืออาจจะได้ใช้งานบ้างไม่ได้ใช้งานบ้างนะครับเนาะเราจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์นะฮะ เพราะจริงๆเนี่ยทางอบจอาจจะให้มาแล้วนะครับหน่วยงานท้องถิ่นไม่ได้ดูแลต่อมันก็จะปล่อยอย่างเงี้ยนะครับดูจากภาพแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่าเนาะ